สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้ของเราติดดอกออกผลครับ เวลาต้นไม้ของเราไม่ติดดอกออกผลหรือว่าติดผลจำนวนน้อย เราจะทำอย่างไรดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเลยครับ ตัดแต่งต้นไม้อย่างไร ให้ต้นพืชเราติดดอกออกผลไวๆครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ตามประสบการณ์จริงนะครับ ที่ผมปลูกต้นพืชมา เวลาต้นพืชแตกยอดอ่อนมาแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยติดผลเลยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าต้นพืชจะส่งน้ำเลี้ยงมาสู่ยอดทำให้ต้นพืชเองนะครับ ไม่สามารถแตกดอกออกมาได้นะครับ ดูครับ ตอนนี้ต้นมะนาวต้นนี้นะครับ แตกยอดอ่อนเต็มเลยครับ แล้วก็ไม่ค่อยติดผลเลยหรือว่าไม่ติดดอกเลยครับ ในการทำให้ต้นมะนาวของเราติดดอกและออกผลไว เราจะทำยังไงดีครับ ผมมีวิธีครับ ในการทำให้ต้นมะนาวติดดอกและออกผลแบบง่ายๆและติดผลไว เราจะต้องมาทำการตัดกิ่งออกเลยครับ ตัดเฉพาะส่วนยอดออกนะครับเนี่ยยอดแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เฉพาะใบแก่ๆแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่เป็นยอดอ่อนนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ เพราะว่าต้นพืชเองจะได้ไม่ต้องส่งน้ำเลี้ยง ไปสู่ใบอ่อนๆหรือว่ายอดอ่อนๆแบบนี้ครับ แล้วต่อไปอีกไม่นานนะครับ ต้นมะนาวต้นนี้จะติดดอกออกผลไวเลยครับ ไม่ว่าเป็นต้นพืชหลายๆชนิด หรือว่าต้นพืชทุกชนิดนะครับ ต้นมะม่วงเองหรือว่าต้นมัมเบอรี่นะครับ ลองไปทำแบบนี้ดูได้ครับ ต้นพืชเราจะติดดอกออกผลไวเลยครับ โดยเฉพาะต้นมัมเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าทำไมต้นมัมเบอรี่ถึงไม่ติดดอกออกผลครับ ตามประสบการณ์จริงนะครับ แบบนี้ใช้ได้เลยครับ แล้วเมื่อต้นพืชเราแตกยอดออกมาใหม่ จะเริ่มติดดอกเลยครับ ลองไปทำกันดูได้ครับสำหรับเพื่อนเกษตรทุกท่านนะครับ ลองไปทำแบบนี้ดูครับ ถ้าเราไม่ตัดยอดออกนะครับ ต้นพืชก็จะส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ยอด แล้วก็ไม่ทำให้ต้นพืชของเราติดดอกและออกผลเลยครับ ทำแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าต้นมัมเบอรี่ต้นไหนนะครับ ที่ไม่ติดดอกและออกผล เดี๋ยวเราไปดูนะครับ การตัดแต่งต้นมัมเบอรี่ เราตัดไว้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ต้นมัมเบอรี่ของเราจะติดดอกและออกผลเลยครับ เรามาดูต้นมัมเบอรี่ต้นนี้ครับทำไมถึงไม่ติดดอกออกผลเลยครับ เพราะว่าต้นมัมเบอรี่ต้นนี้ส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ยอด เห็นไหมครับ ต้นมัมเบอรี่สูงกว่าผมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีการทำให้ต้นมัมเบอรี่ต้นนี้นะครับ ติดดอกและออกผลไว เราตัดไว้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ต้นมัมเบอรี่ต้นนี้จะติดผลเลยครับ เราตัดแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวช่างภาพซูมเข้ามาตรงนี้เลยครับ เราตัดขนาดนี้เลยครับ ทุกท่านไปลองทำดูได้นะครับ ต้นมัมเบอรี่ประมาณ 1 เดือนนะครับ ตัดแบบนี้ติดผลแน่นอนครับ ตัดออกให้หมดเลยครับ ถ้าใครปลูกมัมเบอรี่นะครับเนี่ยกิ่งแบบนี้นะครับ เราสามารถนำกิ่งมัมเบอรี่แบบนี้นะครับไปชำลงถุงชำได้ครับแล้วก็นำไปปลูกได้ใหม่ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับต้นมัมเบอรี่ของเราไม่ติดดอกเลยครับแต่ถ้าเราตัดแบบนี้แล้วนะครับอีกไม่นานต้นมัมเบอรี่ของเราจะติดดอกและออกผลไวขึ้นครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับต้นมัมเบอรี่ก็จะสูงเรื่อยสูงเรื่อยนะครับแล้วก็ไม่ติดดอกและออกผลเลยครับ เพราะว่าต้นไม้ต่างๆนะครับก็จะส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ยอดของต้นไม้เองนะครับจะเจริญเติบโตเฉพาะใบแล้วก็ด้านยอดนะครับจะไม่ส่งผลให้ติดดอกและออกผลต่อไปเลยครับ ต้นมัมเบอรี่ต้นนี้นะครับเป็นต้นที่อายุมากแล้วครับเห็นลำต้นของต้นมัมเบอรี่ต้นนี้ไหมครับใหญ่โตแล้วครับ ถ้าเราไม่ตัดแต่งแบบนี้นะครับไม่ติดดอกและออกผลเลยครับ ลองไปทำดูได้ครับและคลิปนี้นะครับในการตัดแต่งต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเราติดดอกออกผลไวนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ตัดไว้แบบนี้เลยครับ ถ้าไม่ตัดเห็นไหมครับน้ำเลี้ยงก็จะไปสู่ยอดของต้นพืชอย่างเดียวต้นพืชจะไม่ติดดอกออกผลเลยครับต้นไม้ทุกชนิดนะครับทำแบบนี้ได้เลยครับ ต้นมะนาวต้นมะกรูดต่างๆนะครับหรือว่าต้นไม้ที่เป็นคล้ายๆไม้ยืนต้นแบบนี้นะครับลองตัดแบบนี้ได้ครับตามประสบการณ์จริงผมใช้ได้เลยครับ เห็นไหมครับต้นไม้ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะครับโทรมแล้วก็ไม่ติดดอกออกผลเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการตัดแต่งต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเราติดดอกออกผลไวทำแบบนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการตัดแต่งต้นไม้ทำให้ต้นไม้ติดดอกออกผลไวทำแบบนี้เลยครับต้นไม้จะไม่ส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ยอดแล้วจะทำให้ต้นพืชเราติดดอกออกผลไวขึ้นครับ